สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านเดอะเฟอริเอตนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมพามาดูงานตอกเสาเข็มไมโครไพล์ครับ หมู่บ้านเดอะเฟอริเอตที่นี่นะครับเป็นทาวน์โฮมนะครับ แล้วก็งานที่เรามาตอกเนี่ยไม่ใช่ทาวน์โฮมธรรมดานะฮะ ดูนะฮะด้านหลังผม นะครับเป็นทาวน์โฮมหลังกลางนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะครับ ที่นี่ใช้เสาเข็ม ไอไมโครไพล์ขนาด สิบแปด เซน ที่นี่ต่อเติมชั้นเดียวครับ นะฮะเป็นทาวน์โฮมหลังกลาง ทางเข้าด้านหน้าค่อนข้างกว้างนะครับ ประมาณ เมตรกว่าๆเลยแต่ว่าเดี๋ยวไปดูด้านหลังนะฮะ ตัวเครื่องจักรของเรานะครับจะเลื่อนผ่านมาผ่านตัวบ้านเลยนะครับ นะฮะนี่เป็นประตูด้านหลังครับ ประตูด้านหลังตรงนี้ กว้างอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด เซนนะครับ จากมุมนี้ถึงมุมนี้นะครับเจ็ดสิบแปด เซนที่นี่เลยใช้เครื่องตอกมินิไฮบริดครับ เครื่องตอกมินิไฮบริดตัวนี้มีความกว้าง หกสิบ เซนนะครับ ที่นี่ตอกลงไป สิบแปด เมตรนะครับ แต่ใช้เสาเสาเข็ม สิบสามท่อนครับ จริงๆถ้ารวมเสาเข็มที่โผล่ขึ้นมาแล้วเนี่ย ดูนะฮะ จะ มีความยาวทั้งหมด สิบเก้าเมตรห้าสิบนะครับแต่ว่าเสาเข็มลงไปนิดเดียวนะฮะ ตอนนี้กำลัง ตอกต้นที่สองนะครับ ที่นี่เป็นทาวน์โฮมนะฮะหลังกลาง สังเกตว่า ติดกับเพื่อนบ้านเลย ที่รอยร้าวที่เราเห็นนะครับไม่ ไม่ใช่เกิดจากการตอกนะครับแต่เป็นการ ร้าวที่เกิดจาก การทรุดของรั้วนะครับดูฮะดูหลังนู้นฮะจริงๆจะเป็นทุกหลังเลย นะครับอันนี้จะเป็นอยู่แล้วนะฮะ ตอนนี้เครื่องยังสตาร์ทอยู่นะครับ นะครับเวลาขนเสาเข็มนะครับ เสาเข็มก็จะผ่าน เข้ามาในตัวบ้านเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับ ทางเจ้าของบ้านดีกว่านะฮะสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อันนี้ชื่อคุณพี่อะไรครับ
อิทธิวิทย์ครับ
ปิติวิทย์นะครับโอเคอ่าคุณปิติวิทย์นะครับ
ครับ
ตรงนี้สร้างอะไรอะครับผม
อันนี้จะต่อเติมเป็นห้องครัวเป็นห้องซักล้าง
ครับ
คือสาเหตุที่ใช้เสาไมโครไพล์เพราะว่าคือมีความมั่นคงแข็งแรงมั่นใจว่าต่อเติมแล้วไม่ทรุดไม่แตกไม่ร้าวไม่มีผลกระทบกับโครงสร้างใดๆทั้งสิ้น
ครับ
ก็ถึงได้ใช้เสาไมโครไพล์ถึงถึงจะเป็นการลงทุนที่เยอะหน่อยแต่ก็คุ้ม
ครับอืม
ในอนาคตคุ้ม
ครับ อ่าศึกษามาก่อนไหมครับว่ามันจะสามารถเข้าทำงานในพื้นที่ตรงนี้ได้ไหม
ก็ตอนแรกยังไม่แน่ใจว่าจะเข้าได้ไหมแต่พอได้คุยกับทางบริษัท บริษัทบอกว่าตรงนี้ตัวมินิไฮบริดเข้าได้ผมก็โอเคมินิไฮบริดเข้าได้ก็เลยใช้บริการ
อืมแล้วแล้วเป็นไงบ้างฮะผลที่ที่ที่ใช้แล้ว
ก็ก็ดีครับ ต่อไปลึกเสาเข็มนี่ตอกได้ลึกไปประมาณพอๆกับตัวบ้านประมาณสิบแปดเมตร ซึ่งผมถามโฟร์แมนที่คุมงานแล้วว่า ตัวบ้านเนี่ยเสาเข็มเท่าไหร่เขาบอกประมาณสิบแปดเมตรก็ลึกพอๆกับตัวบ้านฉะนั้นรับมั่นใจว่าไม่ทรุดแน่นอน
อืม โอเคแล้วแล้วเรื่องของเสียงนะครับเป็นไงบ้าง
เงียบครับไม่มีเสียงอะไรเลยมีเสียงแต่ลูกลูกตุ้มเหล็กกระแทกหัวเสาเสียงปึ้งปึ้งหน่อยๆเองเพราะมันเป็นตัวไฮดรอลิกไม่ได้ใช้เครื่องยนต์ไม่ได้ใช้เครื่อง
ครับผมโอเคครับผม
ใช้ไฟฟ้าเงียบ